เอาละก็กราบที่ผู้ชมท่านด้วยในวันนี้ก็มีใหม่อีกรอบนึงเกม Minecraft นั่นเอง ไม่อยู่เกมนี้มานานเลยนะ แอบมาเล่นนี่ก็งงๆอ่ะมันเล่นยังไงวะ โอเค แหลกๆไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ เครื่องไม่ค่อยดีวันนี้ วันนี้เป็น part แรกนะจะทำอะไรดี เดินสำรวจพื้นที่ที่เราเกิดดีไหม ก็ดีนะ <coughs> เป็นหวัดเล็กน้อยนะ ถ้า <coughs> โอ้ย นิดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะถ้ารำคาญเสียงกันนะ กระต่ายบันนี่ นั่นบ้านหรือต้น นั่น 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 <coughs> แหลกอะ บ้าน NPC นั่นเอง เย้ เสียง เบา คิดว่าได้เปิดพอละ หมู่บ้านซอมบี้ สวัสดีนาย โอ้ยโยม แหลกอะ สวัสดีนาย เราไม่มีอาวุธนอกจากไม้สติ๊กนี่ เอาจะฆ่านายด้วยไม้สติ๊ก เฮ้อเฮ้อ ได้เกาะมาใส่ฟรีๆอีกแล้ว ทีนี้นะก็เป็น seed ที่ง่ายๆนะ พิมพ์คำว่า NPC ไปใน seed ของ map นะก็จะเจอหมู่บ้าน NPC แหละ <laughs> ก็อย่างที่เคยสอนกันไปนะ โอ้ยแหลก ไอ้มี NPC เหลืออยู่ เอ้ย แกทำอะไร เอ้ยแหลก เออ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 เฮ้ยอย่าอย่า <coughs> เราต้องปกป้องสิ มองหน้าหาเรื่อง หน้าที่ของเราคือมาดูของนะ เรียบร้อย โอเค งั้นก็ <coughs> ของเข้ามาซะหมดเลย สวัสดีนาย ไม่มีของแลก แลกของหน่อย มีอะไรให้แลกมั่งเนี่ย ดู <coughs> โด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  ไม่มีอะไรทำอะโดของเข้ามา โอ้เราน่าจะคิดสร้างบ้านของตัวเองเนี่ยแล้วมึงเนี่ย สร้างใกล้หมู่บ้านดีไหมนะ โอ้ยแหลก เราจะมาทำฟาร์ม NPC กันวงเล็บ กูจะมาโดของ คริปเปอร์เฮ้ย อย่ามาดิ คริปเปอร์ เอ้ย ไม่ ไม่เอา คริปเปอร์ คริปเปอร์ เอ้ย อ้า คริปเปอร์ เออโรคกลัวคริปเปอร์กำเริบ อ้า <laughs> เฮ้ย อะไรถ้ำเหรอ เฮ้ย ถ้ำ เป็นที่ที่ดีนะ ข้างล่างมี spawn monster ป่าวะ มันคือ spawn ออกมาเยอะชิบหาย ดูงี้เล่นโหมด easy ดีกว่า พูดแบบไร้ศักดิ์ศรี ไม่กล้าไปอ่ะ หนูกลัว creeper หนูกลัว creeper แต่ก่อนนี้เล่น Minecraft เนี่ยโอ้โหโดน creeper ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนะไม่กลัวนะแต่เดี๋ยวนี้ creeper มาทำไมกูวิ่งหนี creeper อย่างเดียว โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยค้าง เออเป็นอะไรของมันปะเนี่ย เออ โอเค ครับของซ่อนหน่อย มีที่ตัดขนแกะไหมวะ นี่ไงเจอแล้ว เราจะไปตัดขนแกะกัน ไอ้เหี้ย ไม่ เห็นไหมตัวเขียวๆนั่นน่ะ โอเคนะขอตัดคลิปก่อนนะ <coughs> นี่ก็มืดแล้วนะ เห็นอะไรนะไหม เขียวๆนั่นน่ะ ไอ้เขียวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ เราจะมาตัดต้นไม้นะ ดึกดึกดื่นดื่นมาตัดต้นไม้ ไม่ใช่แมง creeper มาสอยหลังตูนนะ เสียวหลัง โอเคนะ เราพยายามทำให้พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆตัวเองนะสว่าง โดยการปักทอส เฮ้ย นั่นซอมบี้ <coughs> สำรวจ สำรวจ แมงมุม อย่า สังหารอย่างรวดเร็ว <laughs> อุ้ย ตกใจหมด วัวบ้า มึงเดินอะไรแถวนี้ ค้าง ค้าง แหลก แหลก ข้าจะให้หมู่บ้านนี้สว่าง <coughs> มันจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไรมาทำลายเรา ข้างหลังนั่นก็มีซอมบี้ฮะ โอเคนะ ตัดคลิป โอเค เฮ้ย อะไรอะ สเกลตันเหรอ อยู่ไหนวะ มาสู้กัน เอา แหลก แหลก สู้กัน สเกลตัน มา เจอดาบเหล็ก ลูกธนูกับดาบเหล็ก เจอ โอเคนะ ตอนนี้ก็มีธุระด่วนเล็กน้อยนะ ก็ต้องขอจบพาร์ทแต่เพียงเท่านี้นะ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย ก็แล้วก็มาเล่น Minecraft ตามสัญญาแล้วด้วยนะ ไม่รู้นะจะมีพาร์ทต่อหรือเปล่านะ ก็คอยดูกันอีกทีนะ บ๊ายบาย